สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงเจิมเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชอุทิศ พระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัย และพุทธเจดีย์สถานตามพระอารามหลวง ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกรุงเทพมหานครมีเทียนหล่อใหญ่ ยี่สิบหก ต้น และเทียนสลัก ยี่สิบแปด ต้น และสำหรับจังหวัดต่างๆ มีเทียนหล่อใหญ่ สิบสาม ต้น และเทียนสลัก สิบเก้า ต้น เสร็จแล้วพระราชทานพระวโรกาสให้หม่อมหลวงอภิชัยชยางกูล นาคหลวงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อุปสมบทในพรรษานี้เฝ้ากราบทูลลา ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดปัตตานี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนสามนายได้แก่ดาบตำรวจอานนท์วันทองสิบตำรวจโทณัฐกรกุยรัตน์และสิบตำรวจตรีอาเชาชินพงศ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสายบุรีขณะกลับจากปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ตำบลกะตุนงเหตุเกิดบริเวณริมถนนภายในหมู่บ้านจอกกือแยกะเพาะบ้านกูแวหมู่ที่สองตำบลกะตุนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ สภากาชาดไทยได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆประกอบอาหารพระราชทานมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จังหวัดปทุมธานี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจะตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณศูนย์คหกรรมศาสตร์ช่อพวงชมพูคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่ง รักษาพระองค์เหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมปรุงอาหารมอบให้กับประชาชน ครูพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณจังหวัดปทุมธานีได้สนับสนุนผู้ประกอบการและร้านค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในการจัดซื้ออาหารสำหรับเสริมให้กับครัวพระราชทานในทุกวันเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่สำหรับนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอคลองหลวงอำเภอธัญบุรีอำเภอลำลูกกาอำเภอเมืองปทุมธานีอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้วและอำเภอหนองเสือรวม สามพันสองร้อยแปดสิบห้า ชุด จากนั้นได้เดินทางเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ยากไร้จำนวน สาม คนในพื้นที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาพร้อมมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจคู่ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆจำนวนมาก ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และต้องการสนับสนุนด้านอาหารน้ำดื่ม สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจึงยังคงทำหน้าที่สนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีบำบัดทุกข์บำรุงสุข วันนี้ครัวร้านปรุงสารพัดโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา บุคลากรสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกได้ปรุงอาหารสุกใหม่จำนวน สามร้อย กล่อง ส่งมอบอาหารแก่ศูนย์บริการแพทย์ฉุกเฉิน ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานคร และชุมและชุมชนผู้ประสบ ภัยโควิด ลาดพร้าวภาวนาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี แบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้